คนต่อไป มองหน้าหาเรื่องเหรอ ยิ้มนะ แบบนี้แหละอีกนิดนึง แต่ว่ารูปออกมาไม่ดีเท่าไหร่เลยอะ ใช่แล้วฉันมีไอเดีย รอสักครู่ เราต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ของนายด่วน เพิ่มธงด้วยตอนนี้นายดูเก๋และก็ปังมาก อ๋อดีขึ้นเยอะเลยขอ feeling จัดเต็ม แบบนี้แหละ เยี่ยมมาก เลิศเวอร์ ออกมาได้ปังสุดๆยินดีด้วย ขอบคุณครับจ๋า ฉัน